สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Namo Channel นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะออกมาลอง test มุมกล้องพอดีว่าเราเพิ่งจะ ติดตัว ยึดกล้องกับตัว <coughs> ปืนนะครับเสร็จนะฮะก็เลยเดี๋ยวจะออกมาลอง test กันนะครับที่ หมายในตำนานเรานะฮะ ครับ หมายนี้ไม่ได้เข้านานมากนะฮะจะค่อนข้าง รกนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรา หาทางหาช่องเข้าหมายก่อนนะครับ <coughs> เป็นหมายเล็กๆนะฮะหมายนี้ ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับ เลาะเข้าทางด้านนี้นะฮะ หมายนี้ไม่ได้ยิงนานมากนะครับน่าจะ เกือบครึ่งปีได้แล้วนะครับ ไม่ได้เข้ามายิงหมายนี้เลยนะฮะ น่าจะว่าปลามันไม่ค่อยใหญ่ด้วยนะครับแต่วันนี้เราจะลอง มาเทสมุมกล้องกันนิดหนึ่งนะฮะก็ เดี๋ยวลองดูนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างเย็นแล้วนะครับ ไปหาหมายอื่นก็จะค่อนข้างยาก มีตัวอยู่นะฮะ ริมตลิ่งเลยนะตรงนี้ นี่นะครับมี ใบไม้อาจจะบังนิดนึงนะฮะไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะฮะตัวนี้ อยู่ริมตลิ่งนี่นะฮะ เดี๋ยวอาจจะลองหาตัวอื่นที่มัน ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะฮะ หลบเข้าชายตลิ่งไปแล้วนะครับตัวนี้มองไม่เห็นแล้วนะฮะ มีว่ายเข้ามาอีกสองตัว ตัวนี้สวยอยู่เหมือนกันนะครับ หมายเรายังไม่ได้ทำ ซุ้มทำอะไรนะฮะ ก็จะรกนิดนึงนะครับ บางกล้องบางมุมอาจจะ ผมอาจจะมองเห็นนะฮะแต่ว่าในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่ายังค่อนข้าง รกอยู่นะฮะ ที่เห็นตัวแวบอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราอาจจะไป ยืนตรงที่มันโล่งๆเลยนะฮะ ลุ้นกันไปเลยครับว่ามันจะโผล่มาไหมนะ วิ่งกันน้ำกระจายเลยนะ มีตัวอยู่ใต้น้ำนะลึกๆนะครับ โอ้ปลาแรดนะฮะปลาแรดใหญ่มานะครับ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะฮะ โอ้โหมาใกล้จัดเลยนะฮะ ในกล้องน่าจะเห็นนะครับ ปลาแรดใหญ่นะฮะ ยังไม่ยอมลอยนะฮะอยู่ใต้น้ำนะครับ โอ้ปลาไม่ยอมขึ้นนะฮะ อยู่ใต้น้ำลึกเลยนะครับ โอ้ย ไม่ยอมลอยขึ้นนะฮะ ว่ายวนอยู่ใต้น้ำนะครับ ไม่รู้ไปทางไหนแล้วนะครับ โอ้น่าเสียดายมากนะฮะ โอ้ นานๆจะเจอทีนะครับแรดใหญ่นะฮะ ไม่ยอมลอยขึ้นมานะครับ ว่ายมาใต้น้ำเลยนะโอ้โหเห็นเงา ตัวเบอเริ่มเลยนะฮะโอ้โหน่าเสียดายมาก เดี๋ยวลองลุ้นกันอีกแป๊บหนึ่งนะครับว่ามันจะ โผล่มาอีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะครับ โอ้โหเมื่อกี้ไม่ทันครับช่อนใหญ่นะฮะ น่าจะ เฉียด2 โลได้นะครับตัวนี้ โอ้ลอยขึ้นมา จิบน้ำนะฮะมัวแต่ มองไปทางอื่นนะครับ หันไปทีลงไปแล้วนะฮะโอ้โหน่าเสียดายมากนะครับ เดี๋ยวเฝ้ากันต่ออีกสักพักหนึ่งนะฮะ โอ้ตอนนี้ฝนตกแต่แล้วนะครับ วันนี้เรามาเย็นด้วยนะฮะแล้วก็ มันเป็นช่วงหลังฝนตกแป๊บหนึ่งนะฮะที่เราออกมานะครับคิดว่ามันคงยังมีเมฆเหลืออยู่แถวนี้เนี่ยเพื่อนๆดูนะ ยังมืดอยู่เลยนะครับโอ้ ปลาเลยตกใจนะฮะเราคุยเสียงดังนะครับวิ่งออกพรวดไปเลยนะฮะ ก็เลย ยังมีฝนมีอะไรอยู่นะครับ คิดว่าน่าจะ ต้องหยุดแค่นี้ก่อนแล้วฮะวันนี้เดี๋ยว วันหลังเดี๋ยวจะมาเทสใหม่นะฮะ น่าเสียดายมากนะครับโอ้โห มีใหญ่ๆโผล่มา เข้าทางปืนนะครับแต่ว่า จังหวะไม่ได้นะครับ มาน้ำลึกบ้าง ขึ้นจังหวะ ไม่เห็นบ้างนะฮะมันก็เลยทำให้ ไม่ได้ยิงไปนะฮะโอ้โหน่าเสียดายนะครับ 3-4 ทีเลยนะฮะ ก็ยังไงเดี๋ยวหมายนี้ต้องมาซ้ำนะฮะ ต้อง เอาตัวขึ้นมาให้เพื่อนๆดูให้ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะขอฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามารับชมนะฮะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูไปทำอะไรกันอีกนะฮะ ก็อย่าลืม ติดตามกันนะครับ คลิปนี้ก็คงจะขอฝากไว้ เพียงเท่านี้นะครับ ผมเห็นเงาดำๆมาแล้วฮะ เดี๋ยวลองยืนอีกแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะ เงาดำใต้น้ำเงาเบลอเลยนะฮะ นี่ฮะ ไม่ยอมขึ้นจิกนะฮะ มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหหัวใหญ่มากฮะ หัวใหญ่มากเลยนะฮะ โอ้โห ตัวนี้น่าจะมี โลครึ่งได้นะฮะ เสียดายนะครับ ลูกคอกฮะโอ้โห ใกล้มากเลยนะฮะ นี่ประมาณไม่เกิน3 เมตรนะฮะ นี่แทบจะยิง เข้าตาซ้ายได้ <laughs> โผล่ขึ้นมาเมื่อกี้นะฮะ โอ้ น่าเสียดายนะครับ ก็ไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะครับโอ้โหตัวนี้ยิงกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนั้น มาทีไร ออกลูกทุกทีนะฮะโอ้โหลูกดกมากนะครับตัวนี้ ก็ยังไงเดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าเลยกันนะครับ คลิปนี้มีลูกมาด้วยฮะโอ้โหยิงไม่ได้นะครับ น่าเสียดายก็ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับเพื่อนๆมารับชมก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็คงขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ